สวัสดีครับพบกับผมทีเอวันนี้มีฟุตบอลมาฝากกัน 2 คู่อีกเช่นเคยครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างทีมชาติปารากวัยเปิดบ้านรับการมาเยือนของบราซิล จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นในการเฝ้าระวังยุโรปมาเยือนนั้นถือว่า บราซิลนั้น ช่วงนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับลุ้นเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มในกลุ่มทาง แอฟริกาใต้ครับวันนี้ บราซิลนั้นถือว่าเป็น ทีมที่แข็งแกร่ง ในโซนนี้แล้ววันนี้ผมให้ต่อบราซิลครับ ส่วนคู่ที่2เป็นคู่ระหว่าง ทีมชาติชิลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบลิเวีย ชิลีนั้นพวกเขาตอนนี้ลุ้นที่จะเข้ารอบเป็นรองแชมป์กลุ่มวันนี้ถ้าพวกเขาสามารถเอาชนะโบลิเวียไปได้ ชิลีนั้น ถือว่า จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นถือว่าเป็นต่ออยู่พอสมควรวันนี้เตะในบ้านถือว่าได้เปรียบพอสมควรครับ วันนี้ผมให้ต่อชิลีครับ โอกาสชนะมีสูงครับวันนี้ต่อชิลี หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมไว้ในครั้งต่อไปขอบคุณครับ